ได้ยินเขาว่ามันเป็นศาล เป็นห้องน้ำอยู่แถวนี้
อ๋อ
ผู้ใดเข้าก็เสียงดัง
ห้องน้ำนะ
มันเป็น ตอนนี้มันเป็นศาลอยู่นี้ เขามาสร้าง เขามารื้อ
ครับ แต่ก่อนมันเป็นศาลบ่ ศาลพระภูมิบ่ เป็นศาลมัน
เป็นศาลในหม่องเขาตั้งเดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อ
ใต้ตึกน่ะ
อยู่ในตึกนี้เขาจะตั้งศาลไว้
ตั้งศาลใหม่เด้อ
ตั้งศาลใหม่เป็นศาลน้อยๆ
ๆ ศาลน้อย
เห็นแต่ผมเห็นในคลิปผู้ใดนอ มันผ่านอยู่บ่ มีตั้งศาล
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่ให้ลงแล้ว
อ๋อ
ลงบ่ได้
ครับผม
มันก็มารื้อ รื้อขึ้น มันก็มาขึ้นนี่ ได้จักชั้น ที่มันออกข่าวว่า
ครับ
เครนหัก เครนหักที่เอาของขึ้นน่ะ เครนมันหัก เครนมันหักลง ตาย ตายเก็บนะ
อ๋อ ข้างก้อนนะ ที่มัน
ข้างก้อน
ตึกมันถล่ม
ก็มาหยุดปีหนึ่ง แล้วก็ที่นี่ก็มาเริ่มสร้างใหม่อีก
ครับ
เริ่มสร้างใหม่ก็ไปถึงกี่ชั้น ก็บ่จบอีก
อ๋อ
ของเฮาเนี่ยบ่เห็นนะ
ครับผม
ก็เป็นไปหมดเลย
เอ้า บอกฟังใหม่นะ เมื่อกี้เพื่อพี่น้องเพิ่นฟังบ่ทัน มุมทางพุ้น แมคโครขึ้นไปก็
ขึ้นไปตาย ขึ้นไปแตกหมดทุกคัน ตายทุกคัน
สตาร์ทบ่ติด
มันบ่แม่นว่าสตาร์ทบ่ติด ไฮดรอลิกแตก
ไฮดรอลิกแตก อ๋อ
แตกทุกคันเลยขึ้นไป
ขึ้นไปแตกทุกคันเลย
แตกทุกคัน มาใหม่ก็แตก
ครับ
คันหวานแววเนี่ยก็แตก
หวานแวว
นี่แหละคันใหญ่
คันใหญ่ๆ นะ
เออ มาทำงานวันแรก
จะบูบูใหญ่
ก็บ่ถึง 30 นาที
เออ
ก็บ่ถึง 30 นาที ก็แตกอีก
ครับ โอ้ เอา แล้วมื้อนี้เพิ่นจอดไว้ว่า อันนี้
นี่ก็บ่ได้ซ่อม
บ่ได้ซ่อมอยู่
ก็ขึ้น อ๋อ ขึ้นโซนนี่แหละ ก็มาแตกอีก
ไฮดรอลิกแตก
ไฮดรอลิกแตก
เออ
มันอัศจรรย์ขนาดนั้นเลย
ครับผม
จนผมฝันว่าสีแม่ฮ้างแม่หม้ายมาดึงลูกผมไป ผมก็มาแก้มาให้
ครับ
แต่ว่าก็เลยมาเริ่มมาเห็นเสื้อแดงน่ะมัน
อ๋อ อันวังแรกนี่เพิ่นมาขอนี่บ่ครับแต่ว่าทางกู้ภัยเขาเห็นร่างตอน
ครับ
4 โมง
บ่าย 2
บ่าย 2
ครับ บ่าย 2 ที่เขาเจอร่าง
เจอร่างที่ว่าใส่เสื้อแดงที่ยังอยู่ใส่ของลุงนี่นะ
ครับ ว่าเมื่อคืนผมมาบนไว้เด้
ครับผม
คืนนี้ผมมาบนมาหยังไว้
ครับ
ผมมาแก้ มาขอเอา มาขอแล้วของแลกเปลี่ยน คือปลัดขิก เอามาเปลี่ยน
อ๋อ เอาปลัดขิกไปเพิ่น
เอาปลัดขิกมาให้เพิ่น เพิ่นอยู่หลายคน ก็เลยมาให้ห้าอันเพิ่น
อ๋อ
มาเปลี่ยนเอา
มาเปลี่ยนเอา เอาลูกชาย
มาเปลี่ยนเอาลูกชาย
ครับผม
ว่าถ้าเป็นความจริงก็สิเป็นลูกตัวเองเนี่ยก็ อันนี้อยู่ สิพากลับบ้านกลับช่อง
ครับ พากลับบ้านกลับช่อง
บ่ได้อยู่
สะดวกสบายบ่อยู่นี่
ก็สบายครับสบาย แต่มันใจเฮานี่แหละมันบ่อยู่
แต่ก็อยู่แต่บ้าน
ใจมันคิดไปทุกอย่างอะ
ครับผม
เฮ็ดแบบใดมันจั่งสิอันนี้ นอนก็นอนลำบาก
มีคนมาบอกให้ฟังบ่ นอนนำกันเนี่ยอันญาติที่ว่ามานะหานี่เพิ่นเจอสิ่งลี้ลับหยังอยู่บ่เจอนั่นเจอนี่อยู่บ่
กับพวกทำงานเขาก็มาเจออยู่
อ๋อ
แต่ผมก็บ่ได้มาทำเนาะ
ครับ
ผมอันนี้ไปหลายก็บ่ดี
ครับ
ย้านมันนี่เขา
อืม
ย้านกระทบเขากว่านี้
ครับผม
อย่างน้อยๆก็ให้ผมเห็นซะก่อนเถอะ
อืม
จั่งว่ากันกันแบบนี้
อืม
แนวของบ่เห็น
ครับ
เฮาก็ลบหลู่บ่ได้
ครับ โอ้แมคโครขึ้นไปก็เครื่องดับเครื่องพังที่ส้น
แต่เครื่องบ่ดับแต่หังมีแนวเป็นหมดนะ
เครื่องบ่ดับตรงนี้เราเป็น
ไฮดรอลิกต้องแตกทุกคัน
ให้ดีตรงแตกทุกคันเลย
เนี่ยเป็นส้นน่ะส้น A น่ะ
โอ้ส้นทั้งคุณ
แม่นที่เพิ่นตั้งศาลน้อยไว้น่ะ
ที่เพิ่นตั้งศาลไว้เพิ่นตั้งไว้เฮ็ดหยังตั้งขอ
ตั้งไว้ตั้งขอ
ตั้งขอไว้
รถขึ้นไปมันแตกตลอด
โอ้
มันทำงานบ่ได้
ครับ
ก็เลยตั้งศาลขึ้นขอ
ครับ
ขอสองตายายเพิ่นนั่นแหละ
โอ้ขอสองตายายเนาะขอเพิ่นว่า
ที่เพิ่นลงคลิปว่าเทิงๆอ่ะช่วงมันถล่มลงมาน่ะเพิ่นนั่งอยู่เทิงๆน่ะ
แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่การค้นหานี่ ได้เจอตามที่ลุงฟังข่าวลุงอยู่เนี่ย ได้เห็นที่บอกเป็นปูนที่เป็นเฟซดำหรือว่าที่คุณไหน
ก็เห็นเป็นบางเคส
ครับ
เพราะว่าเขาปิดหมดเขาก็บ่ให้เห็นดอกบางทีเขายกลงมาจังซี่มันก็คนมาเลี้ยงมามันก็เห็น
อืม
ก็เห็นแบบนั้น
ครับ
บางทีมันก็มาช่วงเช้าก็พอเป็นสอบเป็นหยังไป
เป็นสอบ
เป็นสอบ
สอบยังไงครับ
สอบชิ้นส่วนนั่นแหละ
สอบชิ้นส่วนโอ้อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าปูนไปทับไปทับ
ปูนไปทับแน่แล้วก็แมคโครมันแยกแล้วขวดเนี่ย
อ๋อ
ขวดออกมามันก็เป็นชิ้นเลยคนน่ะ
เขาเจ้าบ่เห็น
เขาเจ้าบ่เห็นยามมื้อเช้าก็เอาหมามาค้นหา
ครับ
ค้นหาก็เก็บชิ้นส่วนซอยกันเอาลงมา
อืม
แต่ว่าก็เห็นสองมื้อนั่นว่าที่เพิ่นใส่สอบลงมา
ใส่สอบลงมา
มื้อแรกก็ห้าสอบมื้อสองก็สามสอบ
โอ้ ครับ
แต่ว่าคนหนองคายน่ะ พบสามร่างแล้ว แต่ว่าคนหนึ่งได้สอบกลับบ้าน
คนหนองคาย
พ่อแม่ลูกอะ
อ๋อ
จักศพใดสิได้เป็นสอบ แต่ว่าได้กลับหมดทั้งสามอยู่
ได้กลับมาทั้งสาม อันหนองคายพ่อแม่ลูก
กลับ มันมีสองร่าง มีสองร่างนะกลับเป็นร่าง แต่อีกคนหนึ่งกลับเป็นศพ
อ๋อ
หนองคาย
หนองคายเพิ่น เมื่อวานเมื่อก่อนผมเจอ ก็เจอหัวหน้าเพิ่น เจอผู้รับเหมา เจอ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ มื้อตึกถล่มอะ อันเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ข้างนอก นอกไซต์งาน เพิ่นไปธุระ เพิ่นบ่ได้เข้าไซต์งาน ลูกน้องเฮ็ดงานอยู่ชั้น 30 กำลังเท
เทปูน
เทปูนลานจอดฮอ
โอ้ ลานจอดฮอ
ครับ บัดนี้พักเที่ยง
32
กำลังสิลงงานน่ะ ช่วงประมาณบ่ายโมง 20 ปะละ ตึกมันแกว่ง แกว่งปั๊บโทรหาลูกพี่ พี่เอาไง เนี่ย ตึกมันแกว่งมากเลย ผมจะเอาไงดี เฮ้ย ลงมา ลงมาหลบข้างล่างก่อน ลงมาหลบก่อน เดี๋ยวมันหาย เขาขึ้นไปทำงานอยู่ได้ พอบอกลงมาปุ๊บ เสียงขาดหายเลย
ได้ยินเขาว่า
เมื่อลูกน้องเราหกคน
ได้ยินเขาเล่าอยู่ตอน ว่าเกิดมันหายไปเลย
ลูกน้องหกคน หกคนเนี่ย มีหมอหนึ่ง หมอหนึ่งเนี่ย อันลงมาข้างล่าง เขาใส่ลงมาซื้อกาแฟ
โอ้
ซื้อมาซื้อเอ็มร้อย บ่เป็นหยัง
ข่าวอยู่ตอน
แต่ว่าบัดนี้หกคนเนี่ย รอดคนหนึ่ง
ก็ผู้เดียว แต่คนลงมา
หายห้าคน ห้าคน อันที่ว่ากับหนองคายอ่ะ สามคนนี่แหละ พ่อแม่ลูกเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่สองคน ของเราตอนนี้
สอง
อันที่ว่าคนหนองคายอะนะ
โอ้
ลูกน้องเรา
ดีแน่ คนหนองคายก็ได้กลับพร้อมกันนั่งสดเลย
ครับ
พ่อแม่ลูกพร้อมกันเลย
ครับ แต่ว่าตอนนี้ของเราลูกน้องผู้ชายอีกสองคน
คนทางใดบัดนี้
ก็ยังหาอยู่
ว่าคนทางไหนนะ
ผมก็บ่ได้ถามหลาย เราก็เหมือน เราก็บ่อยากนั่นหรอก เราก็ว่า เอา ตรงนี้กันเด้อ แต่ว่าตรงนี้ก่อน แต่ว่า เราก็ว่าตรงนี้ก่อนละ เอาตรงนี้ละ เราว่า
เจอแล้ว เจอแล้ว
อันนั้นเจอแล้วบ่
เจอแล้ว อันนี้กล้องจับไหม
เอาครับ เบิ่งครับ เจอแล้วครับพี่น้อง
เอาไปจับไว้ มันมาผัดไปเจอแล้ว สังเกตไง คันรถหยุดแล้วแม่นละ
โอ้ คันรถหยุดนี่แม่นเลยบ่
เออ
เจอแล้วครับพี่น้อง ครับ เจ้าที่กำลังเข้าไปเบิ่งนะครับ ผมซูมให้เบิ่ง
ซูมเข้ามาใกล้ๆแล้ว
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ การตามหาผู้สูญหายเนาะ เอา นี่ฮะ รถแมคโครหยุดละ